สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ภวัต เมฆมโนศักดิ์ สาขาวิชาสูติศาสตร์นรีเวชวิทยา คลิปนี้จะเป็นการสาธิตวิธีการใส่ห่วงอนามัยชนิดทองแดง ในสตรีที่ต้องการคุมกำเนิดครับ สำหรับข้อบ่งชี้ในการใส่ห่วงอนามัยชนิดทองแดงนะครับ คือการใส่เพื่อคุมกำเนิด โดยในปัจจุบันจะมีอยู่ทั้งหมด สอง ชนิดที่นิยมใช้ คือ หนึ่ง Copper T สามแปดศูนย์ เอ ซึ่งมีข้อมูลว่าสามารถคุมกำเนิดได้นานถึง สิบสอง ปี และชนิดที่ สอง คือ Multiload สามเจ็ดห้า ซึ่งสามารถคุมกำเนิดได้นาน ห้า ปีครับ สำหรับข้อห้ามในการใส่ห่วงอนามัยชนิดทองแดงนะครับ ประกอบไปด้วยสตรีที่กำลังมีภาวะอุ้งเชิงกรานอักเสบ รวมถึงปากมดลูกอักเสบเป็นหนอง มะเร็งทางนรีเวชชนิดต่างๆ ภาวะเลือดออกผิดปกติทางช่องคลอดที่ยังไม่ได้รับการสืบค้น รวมถึงก้อนเนื้องอกมดลูกที่มีการเบียดชิดโพรงมดลูกครับ ก่อนที่จะมาดูวิธีการใส่ห่วงอนามัยนะครับ เรามาเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่จะสาธิตในวันนี้จะเป็นชนิด Multiload สามเจ็ดห้า อุปกรณ์อื่นๆประกอบด้วย Speculum Uterine Packing Forceps Tenaculum และ Uterine Sound ครับ ส่วนประกอบต่างๆของห่วงอนามัยประกอบด้วย ตัวห่วงอนามัย หลอดสำหรับใส่ห่วงอนามัยหรือ Inserter Tube พร้อมขีดบอกระดับความลึกโพรงมดลูก แป้นปรับระยะ และสายห่วงอนามัย ลำดับต่อไปเรามาดูวิธีการใส่ห่วงอนามัยกันครับ โดยให้ผู้รับบริการขึ้นนอนบนเตียงตรวจภายในในท่าลิโทโตมี หากผู้รับบริการไม่เคยตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูก ให้ทำการตรวจเช็คมะเร็งปากมดลูกก่อน แล้วจึงตรวจภายในเพื่อดูขนาดและตำแหน่งของมดลูก การทำหัตถการใส่ห่วงอนามัย เป็นหัตถการที่ทำโดยเทคนิคปราศจากเชื้อครับ ดังนั้นหลังจากตรวจภายในเสร็จ จะต้องทำการเปลี่ยนถุงมือเป็นถุงมือ sterile ก่อนการใส่ห่วงอนามัยครับ ใช้ forceps จับสำลีชุบน้ำยาฆ่าเชื้อเบตาดีน เช็ดบริเวณอวัยวะเพศด้านนอก จากนั้นจึงใส่ speculum และเช็ดทำความสะอาดบริเวณ cervix และ vagina เพื่อลดปริมาณของแบคทีเรียที่รวมตัวกันอยู่ที่ปากมดลูก ก่อนการใส่ห่วงอนามัย ใช้ tenaculum จับบริเวณ anterior lip ของปากมดลูกที่ตำแหน่ง สิบ และ สอง นาฬิกา เพื่อดึงให้มดลูกอยู่ในแนวราบ ทำให้การใส่ Inserter Tube สามารถทำได้ง่ายขึ้น ใส่ Uterine Sound ผ่าน cervix เข้าไปในโพรงมดลูก ตามทิศทางของมดลูกที่ได้จากการตรวจภายในด้วยความนุ่มนวล เพื่อป้องกันภาวะมดลูกทะลุ จนกระทั่งรู้สึกว่าปลายเครื่องมือชนกับ fundus เพื่อวัดความลึกของโพรงมดลูก จับแป้นปรับระยะให้อยู่กับที่ แล้วเลื่อนตัว Inserter Tube ขึ้นหรือลงเท่ากับความลึกที่วัดได้ จากนั้นจึงจับรวบสายไนลอนไว้กับ Inserter Tube ก่อนที่จะนำไปใส่ในโพรงมดลูก เพื่อป้องกันไม่ให้ห่วงอนามัยตกพื้น ดึง tenaculum ลงเพื่อให้มดลูกอยู่ในแนวราบ จากนั้นจึงใส่ Inserter Tube โดยให้แขนห่วงอนามัยอยู่ในแนวราบ จนปลาย Inserter ชนยอดมดลูก และแป้นปรับระดับจะหลดอยู่ที่ปากมดลูกพอดี เคลื่อน Inserter Tube ออกจากโพรงมดลูกอย่างเบามือ ห่วงอนามัย Multiload จะค้างอยู่ในโพรงมดลูกในลักษณะและตำแหน่งที่เหมาะสม ตัดสายไนลอนให้ห่างจากปากมดลูกประมาณ สอง นิ้วหรือ สองจุดห้า เซนติเมตร ถอด tenaculum ออกอย่างเบามือ โดยระวังปากมดลูกฉีกขาด หากมีจุดเลือดออก ให้ใช้ forceps จับผ้าก๊อซหรือสำลีและกดแน่นๆ จนเลือดหยุด สำหรับภาวะแทรกซ้อนจากการใส่ห่วงอนามัยครับ ประกอบด้วย uterine perforation หรือมดลูกทะลุ ซึ่งมักเกิดขณะที่ทำการใส่ห่วงอนามัย การติดเชื้อในอุ้งเชิงกรานหลังการใส่ห่วงอนามัย และภาวะ device expulsion หรือว่าห่วงอนามัยหลุดครับ สำหรับอาการข้างเคียงที่อาจพบได้หลังใส่ห่วงอนามัย ประกอบด้วยอาการปวดประจำเดือนที่ปวดมากขึ้น ปริมาณประจำเดือนที่มามากขึ้น โดยเฉพาะใน สามถึงหก เดือนแรกหลังจากใส่ห่วงอนามัย รวมถึงอาจจะมีอาการตกขาวที่มีปริมาณเพิ่มขึ้นได้ครับ สำหรับนักศึกษาแพทย์ที่ได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจถึงวิธีการใส่ห่วงอนามัย ข้อบ่งชี้ ข้อห้ามใช้ ผลข้างเคียงและภาวะแทรกซ้อนจากการใส่ห่วงอนามัยครับ อยากติดตามเรื่องราวดีๆ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Binla Channel ด้วยครับ สวัสดีครับ